ขายร่มส่งราคาถูกนะครับ โรงงานธนาค้าร่มรวยนะครับ ขายร่มส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ราคาขายส่งนะครับก็มีทั้งร่มพับ 3 ตอนนะครับ ราคา 55 บาทนะครับ หรือว่าเป็นร่มตอนเดียวขนาด 19 นิ้วนะครับ ราคา 45 บาท หรือว่าจะเป็นร่มตอนเดียวขนาด 21 นิ้วนะครับผมไซส์มาตรฐานนะครับ ราคา 50 บาทนะครับร่มที่ผมถืออยู่นี่ก็คือร่มแฟชั่นโค้งยี่ห้อธนาค้าร่มรวยอย่างดีนะครับ โครงก้านสามารถยืดหยุ่นได้ด้านในมี UV สีดำขนาดกันฝนได้เป็น 2 เท่า ขายส่งยกกล่อง 1 กล่องมี 60 คัน ขายส่งเพียงคันละ 85 บาท ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ 0891246230 และ 0824477555 ไลน์แอดของเรา SIT 0824477555 สามารถสั่งซื้อได้ทุกวันนะครับ ธนาค้าร่มรวยอาณาจักรขายร่มส่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย